ครับปลาที่ว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเกยตายนะครับพอดี เด็กกัปตันร้านท่อทะเลนะครับเขาไปเจอแล้วก็ไปแจ้งให้ประธานประมงชมรมประมงบ้านทราบ
อืม
ผมก็เลยมาดูแล้วก็ถ่ายรูปแจ้งเจ้าหน้าที่ก็อีกทีหนึ่งครับ ก็ให้มาตรวจสอบว่าตายเพราะสาเหตุอะไร
อ๋อ
ครับผม
แล้วก่อนที่เราเจอเราทำอะไรอยู่
ก่อนที่เราเจอมันก็ลอยอยู่ตรงน้ำนะมันเกยอยู่ชายเก้งอยู่ชายหาดเลยครับ
อืม
เราก็ได้กลิ่นคิดว่ามันอะไรก็เลยลงมาดู
อ๋อ
คาดว่าสาเหตุการตายของปลาโลมาชนิดนี้ครับ
ผมคิดว่าน่า ไม่โดนอวนหรือว่าเพราะเราใส่ถ่ายไม่ได้เพราะปลามันตายมันอย่างน้อยสัก3-4 วันนะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าโดนอวนหรือว่าตายธรรมชาติเพราะตอนนี้น้ำเสียก็ไม่มีน่าจะโดนอวนมากกว่า ครับไกลคิดว่างั้นนะ
อันนี้ตายประมาณมาแล้วกี่วันครับ
เนี่ยผมกะประมาณสัก3 วันนั้นนะปลาอย่างเงี้ยนะ3 วันกันนะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราบ่อยไหมครับแบบนี้
อันนี้เพิ่งเข้ามาเที่ยวที่สองครับที่อ่าวอุดมเที่ยวที่สอง ครับ